20 ถูกไหมเอา 20 หารด้วย
25
อะไรนะ20 หารด้วย 25 ก็นี่เป็นเงินของปี คือปีแรก 45 ล้านบาทเนี่ยหักไปแล้ว 10ใช่ไหมปีที่ 2 หักไป 15 เงินตรงนี้ก็เหลืออยู่เท่าไหร่ 20 ล้านบาทใช่ไหมที่ยังค้างอยู่ที่เงินลงทุน ปีที่ 3 มีรายได้ 25 ก็ 20 หาร 25 ออกมาได้เท่าไหร่ ได้ 2.8 นะ 20 หาร 25 ก็ได้ 405 ก็เท่ากับ 0.8 ใช่ไหม 0.8 เอามา convert ให้มันเป็นเดือนทำไงฮะ คูณด้วย อะไร
12
คูณด้วย 12 ใช่ไหมเพราะว่าจุดคำว่าจุด8นี่คือ8ส่วน10ถูกไหมเนี่ย8ส่วน10เพราะนั้นจะทำเป็นเดือนก็คูณเข้าไปด้วยตัวเลข 12 พอ8ส่วน10คูณ12 ก็ออกมาได้ประมาณ 9 เดือน โอเคปะ มันต้องโอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ค่อยๆไม่โอเค ตอนนี้ต้องโอเคไปก่อน ถ้าจะขาดใจแล้วบอกเลยนะ เมื่อกี้จดเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้ เมื่อกี้เราเรียนเรื่อง time value ของเงินมาแล้วใช่ไหมเราเรียนเรื่องระยะเวลามาแล้ว สมมุติว่าเราบอกว่าโครงการมอตัวเนี้ยมันมีระยะเวลา 5 ปี คือมันยาวกว่า มันยาวกว่าปี 2 ปีใช่ไหมสมมุติเราเชื่อว่าเรื่องของระยะเวลามีผล เพราะฉะนั้น concept เมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่มีคำนี้มันไม่มีคำว่า discounted มันมีแค่คำว่า payback period ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวเลขตัวนี้คือจะเป็นเครื่องมืออีกอันนึงอีก step หนึ่งก็คือว่าเราเชื่อว่าระยะเวลาที่รับเงินระยะยาวในอนาคตเนี่ยมูลค่ามันไม่เท่ากับเงินในปัจจุบันถูกไหมปัจจุบันเราลงทุนไปเท่าไหร่ฮะ400 ล้านใช่ไหมพอสิ้นปีที่ 1 เรารับเงิน 200 ล้าน สิ้นปีที่ 2 รับเงิน 160 สิ้นปีที่ 3 4 5 ก็เรียงตามนี้ใช่ไหมเราเชื่อว่าค่าเงินในปีที่ 5 เนี่ยถ้าวัดกลับมาที่ปัจจุบันเนี่ยค่ามันไม่ใช่ 150 มันต้องมากหรือน้อยกว่า ค่าเงินในอนาคตเนี่ย150 ล้านตรงเนี้ยถ้าเรา discount ให้มันกลับมาเป็นปัจจุบันค่าเงินมันจะมากหรือน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าใช่ไหมเพราะชื่อมันก็บอกแล้วว่า discount discount แปลว่าลบถูกไหมมันถูก discount กลับไป ทีนี้เนื่องจากเรา discount เป็นแล้วเราก็ทำอะไร เวลาทำก็ไม่มีอะไรยากใช่ไหมข้างหน้าสุดมันเป็น 400 อันนี้ก็ใส่ตัวเลขใน Excel 200 160 ตึ๊ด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 เข้าไป เสร็จแล้วก็ discount ตัวเลขพวกนี้กลับไปด้วยอัตรา discount rate 12% ให้มันได้เป็นค่าปัจจุบันก่อน พอได้ค่าปัจจุบันแล้วก็ทำเหมือนกับ payback period เมื่อตะกี้แต่ใช้ discount ก็คือดึงค่าในอนาคตให้มาเป็นค่าปัจจุบันก่อน โอเคปะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เรามันเคลื่อนก็ได้นะ เขียนบางๆมันมองเห็น มันต้องเกินอยู่แล้วฮะเพราะว่าเรากำลังจะหาอยู่แล้วใช่ไหม ได้ครบหมดทุกตำแหน่ง มันก็ต้องได้400,000 กว่า เวลาคลิกเลื่อนมัน Excel ลากไปก่อนเลยก็ได้ เปิดชีตว่างๆก็ได้นะ แล้วขยายตัวใหญ่ๆก็ได้เวลาเดินเข้าไปจะได้เล็งเห็น ใช่1.2เล่นเวิร์กตี นี่ใช้ฟังก์ชันอะไร ลองผูกสูตรธรรมดาดูก่อนก็ได้นะ วันนั้นเราผูกสูตรหา NPV ใช้ฟังก์ชันอะไรนะ อาจารย์หนึ่งให้ใช้ฟังก์ชันอะไรนะ
147เหรอ เขาไม่รู้เขาก็มั่วเอา เขาก็ลืม
ในตัวคือ
อาจารย์ชอบแต่ตัว ล่างนี้ก็ได้200 160 200ค่ะ160 120 140 140ก็150ค่ะ
ทำให้แค่นี้แหละ
ทำแล้ว
ช่วยเยอะไหมเนี่ย คือจริงๆที่จะทำให้ดูเนี่ยคืออย่างนี้ คือเราก็ทำ เมื่อกี้เพื่อนเขาใช้ฟังก์ชันผมยังนึกไม่ออกแต่อย่างนี้ลองทำอะไรที่มันง่ายๆแบบดิบๆก่อน ไอ้200ตัวเนี้ยเราจะหาด้วย discount rate ใช่ป่ะเวลาเราจะทำเนี่ยเราใส่ discount rate ข้างนอกก็ได้ถ้าชอบ 2% ใช่ไหม แต่ก็แล้วแต่นะถ้าใครขี้เกียจไม่นั่นก็ได้นะเราจะหาตัวนี้คือ PB 200ต้องทำไงฮะบวก หรือเท่ากับก็ได้ตัวนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ทำไงต่อนะ หารมา ผมไม่คุ้นกับเครื่องนี้มันเดี๋ยวนะ ผมหาเครื่องหมาย slash ไม่เจอโอเค หารด้วยอะไรฮะ1บวกใช่ป่ะ สำหรับคนที่ชอบผูกสูตรนะก็ผูกกับสูตรตัวนี้ แล้วเครื่องหมายยกกำลังก็ตัวไหนเอ่ยอยู่ในเลข6ยกกำลังด้วยอะไรฮะ
หนึ่ง
1 1อยู่ตรงไหน1ก็อยู่ข้างบนหัวเนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ เพราะเราใส่สตริงเป็นใช่ป่ะ dollar sign เนี่ย1บวกโด ผูกแล้วเหมือนกันป่ะสูตรใช้อย่างนี้ป่ะ ลองหัดทำดูนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบฝึกหัดอื่นมันจะต้องทำคล้ายๆอย่างเงี้ยคือเวลาใส่สูตรตัวนี้ก็คือเอา ตัวนี้ใช่ไหมฮะหารด้วย1บวกด้วยค่านี้ คือแล้วแต่เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ถ้าใครไม่อยากใส่อันนี้ก็ใส่ 1.12 เข้าไป ใช่ป่ะแต่ผมใส่ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยน discount rate มันจะได้ง่ายถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น15เราก็มาคีย์แก้ตัวนี้ตัวเดียวแต่ถ้าเราไปใส่ 1.12 ตรงนี้ถ้าผมบอกโจทย์ใหม่เป็น 1.15 เราต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ใช่ไหมทุกช่องเพราะเดี๋ยวเราจะ copy เซลล์ไป แล้วเวลายกกำลังก็ยกกำลังด้วยจำนวนปีข้างบน ถูกไหม แล้วเดี๋ยวเวลาเราผูกสูตรเราลากปื๊ดมามันก็จะได้ล็อกตัวนี้ไว้ให้ส่วนตัวนี้ที่ใส่ dollar sign ข้างหน้ามันก็เพื่อล็อกเซลล์นี้ไว้ ไม่มีใครทำตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ หรือใช่ คือถ้าใช่แล้วก็มีใคร copy ไม่เป็นไหม ไม่มีฮะ
ดูสูตรของอาจารย์
เริ่มตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
มีเวลาตีตารางด้วย โจไหม
N P V
ไอ้ในฟังก์ชันที่มี discount rate ใช่นะโอ้ยแต่ไปใส่ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันยุ่งยากต้องไปใส่ ต้องระวังนะจำนวนปีฟังก์ชันต้องระวัง
ตัว PV เฉยๆ ตัวไม่มี PV มันจะเป็น NPV
ระยะเวลา
ถ้าเราหาทีละตัว อ๋อหมายถึงว่าถ้าหาทีละตัว
เอ๊ะมัน
เอาไม่ได้ถ้า NPV
นี่มันหาอะไรนะเมื่อกี้ฟังก์ชันอะไร
NPV
มัน
คือหาทีละตัวไงอาจารย์ให้หาทีละตัว
อืม
หารวมของ NPV
เข้าไปในฟังก์ชัน
เนี่ยได้ละ นี่ตามอาจารย์
ตามฟังก์ชันนะคะ ตามฟังก์ชันป่ะคะเอาล่าง
นี่ตามอาจารย์ตามฟังก์ชัน
อ๋อ ตัวเลขเท่ากันป่ะคะ
ไม่เท่ากันที่มางงว่าอาจารย์
เออแล้ว
อาจารย์
ทำไงอ่ะ
เต็มมาดูดิ
คิดเพิ่ม แต่ผูกสูตรผูก
ไป
อันนี้ตามอาจารย์นะ
ได้นะ เช็คดูฟังก์ชัน
ตามฟังก์ชันมันไม่ได้ค่ะนี่ใช้ฟังก์ชันพอลากไปแล้วมันแต่ว่าตามอาจารย์อันเนี้ยมันตาม
โอ้ยนี่ได้ค่า
เอาจำนวนมาเปิดมาหารแล้วก็เปิดวงเล็บหนึ่งหนึ่งก็คือปี
ผูกอยู่ช่องเดียวใช่ป่ะ
ใช่ตามไปฟังก์ชัน
แล้วก็บวกกับไอตัวเนี้ยบวก
ให้อาจารย์หนึ่งมาแก้
rate
มันไม่ขยับ
2%แล้ววงเล็บปิดแล้วก็ยกกำลังยกกำลังตัวนี้ยกกำลังปี แล้วก็ dollar sign ไปแล้วก็รูดไปมันก็จะปึ๊บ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 
เออเขาใช้ฟังก์ชัน ดึงกันตรงนี้
ได้ยัง
ดีผมไม่ให้เทคด้วย
เออ
อาจารย์คะ
ก็คือเอา 200ใช่ไหม46นี่คือ200ไปเนี่ย
เออ200 200
200หารด้วย
จริงๆลองผูกสูตรตามบนก่อนก็ได้นะถ้าเรื่องฟังก์ชันเดี๋ยวไปนั่งแกะคือ
200 หารด้วยหนึ่ง
เวลาใช้มันก็ต้องแทนไปแทนมามันก็ต้องเดี๋ยวมันก็คงต้องทำจนได้ แต่ว่าเดี๋ยวโจทย์ต่อๆไปอ่ะมันจะต้องใช้มือทำให้มันต้องใช้การฝึกสูตรเหมือนกันอยากให้ลองฝึกดูก่อน ทำตามข้างบนได้ไหม
ตามฟังก์ชันแล้วมันไม่ได้ตามเนี้ยค่ะอย่างของเนี่ยพร้อมกันเนี่ยเป็นแบบฟังก์ชัน
ไหน
RPV ใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่ต้องหา NPV เพราะว่าตอนนี้เราหา
พอลากมามันก็จะเป็นแต่ว่าของอาจารย์เนี่ย
payback ใช่ไหม
ไม่ก็คุณลองดูสูตรที่คุณลากสิมันถูกไหม
payback เนี่ยมันต้องทยอยตามทีละปีทีละปีทีละปี
นี่คุณลากใช่ไหม
เป็นไงฮะ
อ่ะ
หน้าตาดู
มันลาก
คุณ
ลื่นลมมาก
ไม่คือ
มัน
เอ๊ะ
ถ้าลากเนี่ยมันจะ
แต่เมื่อกี้
หารอะไรนะหารหนึ่งเหรอ
เลื่อนลองคลิกดู
อันหนึ่ง
ยกกำลังก็ข้างหลัง
ลองคลิกดูเซลล์
เปิดปิดวงเล็บป่ะ
หารวงเล็บเปิดหนึ่ง
นี้สิ เซลล์นี้ว่าสิ่งที่ใส่เนี่ยมันใช่ไหมเพราะว่าอย่าง
ล องเนี่ย พิมพ์ตาม
N เนี่ยมันไม่ใช่
แล้วก็อะไรต่อ
มันมองไม่เห็นสูตร
แล้วมันเป็น
มันต้องเป็น
ใช่ป่ะขอโทษ
สอง
สอง
นะแป๊บ
บวก
ใช่ค่ะ
ยังต้องไป
บวก12%น่ะ
N ต้องเป็นสอง
ใส่วงใส่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เนี่ยพิมพ์ตามสูตร
วงเล็บปิดเหรอ
โทษความไฮเทค
เออวงเล็บปิดแล้วก็ยก
คือการใช้
อุ้ย N
แล้วก็ยกกำลัง
ฟังก์ชันก็ได้แต่
อาจารย์ N เป็นสอง
ยกกำลังด้วยปี
มันจะต้องทดสอบหน้าบ้างหลังบ้าง
ไม่ใช่
เต็งใส่ dollar sign เข้าไปด้วยนะ
ก็ ดู ลองผูกตามนี้ก่อนให้ได้ยกกำลัง
dollar sign ไง
ยกกำลังได้ไหม เหรอ กลับที่ตรงนี้ก่อน บวกตัว200
N เป็นสาม เป็น
ผมไม่จบ
ไม่เท่า N เป็นสี่ก็ไม่ได้
ยกกำลัง ยกกำลังใช้ แล้วก็หนึ่ง เสร็จแล้วตอน ล็อกตัวนี้ก่อนล็อกตัวนี้ ใส่ดอลลาร์ sign ข้างหน้า วิธีการล็อกมันก็คือล็อก 12% ใช่ไหม แล้วก็ล็อกที่
ได้ยังคะ
แต่
ได้แบบน้องอยากรู้
มันไม่ตรง มันเป็นสูตรแต่ว่าพอเป็นของอาจารย์มันก็ไป
ดูว่า discount ได้เท่าไหร่ดูว่า payback มันได้ ได้ไหม ทำไมนะ
อืม
ใส่ดอลลาร์ sign ก็ล็อก 12% ไม่ใช้ GV ถ้าใช้ GV เรา
ไม่ได้ก็นี่พอเป็นสองแล้วเป็นสามแต่ตัวแรกมันได้ เป็นหนึ่ง
อ่าแล้ว
N เป็นสอง
แล้ว คุณล็อก 12
I I 162%
3 ปีเท่าไหร่
แล้วตัว120ตัวนี้คือ
คิดออกมาให้เป็นนั่นเลย
ลอง
จะได้รู้ว่าที่เป็นเลยก็คือ
อันนี้คือลากจากอันนี้ค่ะลากกันมาต้องปรับใหม่เลยใช่ไหม
เออขอทำดูซิว่าคุณคีย์ถูกไหมตรงฟังก์ชัน
มันมาจาก B
เออแล้วตัวก็รูดไปดิ
ไปที่ฟังก์ชันใหม่
แต่งได้แล้วแต่งก็รูดไปดิรูดปีอื่นไป
อันนี้เราตามสูตรของอาจารย์
แต่งไม่ได้ล็อกอะดิ
มันลากได้เลยใช่ไหมมัน string ไปแล้ว
ให้อาจารย์ดู
เลยเพราะมันสูตรมันล็อกไว้แล้ว มันก็เท่ากับ
เดี๋ยวพี่ดูให้ผิด
เลย แต่พอใช้สูตรฟังก์ชัน
คุณลองไปทำฟังก์ชันอันใหม่
อ๋อได้ค่ะ
ลองทำใหม่
ตรงนี้มีอะไรสอง ก็ได้
ได้ป่ะ
พอออกมาได้8
double click อันที่สอง
เอาตัวนี้ตั้ง
double click อันที่สองนี่มันผิดตรงไหน
เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ก็รูดไปแล้วลอง double click ดูมันผิดที่ตรงไหน เออแล้วแต่ง double click ดู
ไม่ใช่คุณต้องใส่ future ที่นิสิตขออนุญาตนะคะ ที่นิสิตใช้สูตรแล้วมันไม่ตรงกับอันเนี้ยเพราะว่าตอนที่นิสิตใส่ฟังก์ชัน แทนที่จะใส่เป็นค่า future value นิสิตไปใส่เป็นค่า PMT คือ payment คือคลิกที่ไม่ถูกอะค่ะ
โอเค ได้แล้วค่ะ
ต้องเป็น future value เพราะว่าอันนี้มันเป็นค่าในอนาคต คือหลายคนที่ดูเท่าที่ดู
กดไง
อาจารย์ขาบอกเพื่อนดีค่ะ
บอกว่าอะไร นี่ทำอะไรเนี่ยดูตัวแรกอันแรกถูกป่ะ E 93แล้วก็หารด้วย E 91ไม่ต้องหารด้วย1
เอาได้ละ ใช้ PV ค่ะ PV แต่ว่า
ตัวนี้ต้องใช้เป็น
ลักษณะ E 90 อันนี้ล็อกไว้ก่อน ลาก เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้เลขหนึ่งเราไปใช้อะไรข้างในมันก็ไม่รู้จริงๆมันต้องเลขหนึ่ง
พี่ตาดูให้น้องหน่อยถ้าใช้ฟังก์ชัน
อันนี้เป็น 12%ใช่ไหมคะ
อ่าไป12แล้ว
แล้วตัวนี้ไม่ใส่12%ไปเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ n per นี่คือ1
หนึ่งก็คือ B
แล้วก็มา FV ค่ะไม่ใช่ PMP FV จะเป็น200
อืม
แล้วตกลง PV ค่ะตัว PV สูตร PV แต่ว่า ตัว200คือ FV
มันจะได้ติดลบใช่ไหมคะ
ใช่
ป้า
ใช้ตามอาจารย์ก็ที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ย
พี่ตาเราต้องลบหนึ่งลบอะไรอีกป่ะคะทำไมน้องไม่เท่าพี่ตา
178ป่ะคะ
179
อ๋อของหนูไอ้นี่ไงคะ
เดี๋ยวทศนิยมก่อน
จุดนิยมตรงเนี้ยเลื่อนออก เลื่อนตรงนั้นก็ได้มันของหนูมันปัดไง
หิวข้าวอ่ะ รอก่อนเด็ก พี่ตาทำไมนี้ของน้องเป็น value อ่ะเป็นไอตัวเนี้ย ค่าเพี้ยนอ่ะ น้องเพีย ฮัลโหลฮัลโหลคะ
อันนี้ ทวนสูตรมือก่อนก็คือ present value เท่ากับ
ฮัลโหลเรียนอยู่แล้วค่ะพี่
future หารด้วย1บวก r ยกกำลัง n ใช่ไหม
เอาเปล่าค่ะเลิก 3 ทุ่มค่ะ
แล้วเวลาจะไปนั่นก็ใช้คูณเอาเองแล้วกันคือ
ค่ะ
ตัวเลขตัวนี้ก็คือตัวนี้เมื่อกี้คือ 12 0.12 ตัวนี้คือระยะเวลาปีคือตัวนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะก็เอาตัวนี้ไปผูกสูตรแล้วก็หาร กลับมากันทั้งหมด
ได้ค่ะ
ส่วนเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรก็ไปงมเอาเพราะว่าจริงๆ
ค่ะค่ะค่ะ
ฟังก์ชันพวกนี้ผมไม่เคยจับเหมือนกันคือเวลาจะใช้ก็ลองดูแล้วดูว่าตัวเลขมัน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
make sense หรือเปล่าแต่ว่าที่ลองให้ฝึกมือเนี่ย
ตรงไหมได้ไหม